สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอย ฮานอยของวันที่ 8 นะคะ 8 มิถุนายน 2568 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ 7 นะคะ ซึ่งแอดให้เด่นที่ 6 1 2 ให้วิ่งรูดที่ 6 ไป ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ รอบเฉพาะกิจเนาะ762 ล่าง 95 นะคะ เด่น 6 มาเด่น 2 มานะคะ วิ่งรูดที่ 6 แอดเน้นไปที่ 62 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับล่างแอดหลุดไปในรอบพิเศษนะคะ 557 ล่าง 69 เด่นที่ 6 มานะคะพี่ๆจ๋า ตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับ 69ในรอบปกตินะคะ 142 ล่าง 86 นะคะรูดที่ 6 ให้ไป 68 มา 86 นะคะ ส่วนในรอบ VIP เนาะ ในรอบ VIP นี้ 082 ล่าง 23 นะคะ เด่น 2 มานะคะ อันนี้ก็ 2 มาเช่นกันเนาะสำหรับตัวที่แอดให้รูดนะคะมาใน 3 หน่วย พลาดในรอบ VIP นะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน ชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะ เป็นสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดไม่รู้ล่วงหน้าเด้อว่าจะมาตัวไหนนะคะ อันนี้ให้ไปตามที่คำนวณได้นะคะ ให้นำไปพิจารณาดูนะคะมาตามกันต่อกับฮานอยของวันที่ 8 นะคะ แอดลง 2 สูตรนะเผื่อพี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่นะคะ ชื่นชอบชุดไหนลงตามชุดนั้นนะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะคะ แอดก็เลยลงทั้ง 2 สูตรเลย และจะเน้นไปที่ 6 คู่นะคะลุ้นสีหน่อย ฮานอยสูตรเม็ดเดียว เด่น วิ่งรูดนะคะ ไปตามกันต่อนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่ 2 5 แล้วก็ 7 นะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะแอดให้รูดไปที่ 7 นะคะ พี่ๆจ๋ารูดไปที่ 7 70 71 72 73 74เรารู้ที่ 7 กันก่อนเด้อค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ 75 76 77 78 79นะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับ รุ่นที่ 7 แอดเน้นไปที่ 6 คู่นะพี่ๆจ๋าให้นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะสำหรับ 7 แอดเน้นไปที่ 70 73 74 75 78 แล้วก็ 79 นะคะอ่ะในชุดนี้ก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันทั้ง2สูตรนะคะ แคปแล้วเนาะเดี๋ยวแอดจะไปอีกสูตรหนึ่งเด้อมาดูกันนะคะสำหรับใน สูตรมัดรวมนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเลยแล้วกันนะคะดูไปทีละชุดนะคะ ชุดนี้เด่น 6 เด่น 1 เฉพาะกิจ 7 6 2 นะคะ 62 มาตรงๆนะคะตารางตัวเด่นเราก็มานะคะเด่นที่ 6 ล่าง 95 หลุดไปนะคะในรอบพิเศษเนาะ557 ล่าง 69 นะคะ57 หลุด 69 มาในตารางตัวเด่นนะคะ <coughs> ส่วนในรอบ ปกติ 1 4 2 1 มา 4 มา 2 มาตารางมา 3 ตัวนะอันนี้ก็เข้าตาราง ล่าง 86 หลุดไปนะคะในรอบ VIP 082 ล่าง 23 82 หลุดไป 23 มาในตารางตัวเด่นนะคะพี่ๆจ๋ามาในตารางตัวเด่นนะคะ วันนี้ตัวที่แอดจับคู่มาคู่เดียวเนาะนอกนั้นไปเข้าตารางหมดเลยนะคะวันนี้ พลาดจริงๆ <coughs> มาในรอบเดียวเนาะต้องกลับขอโทษขออภัย PPFC ด้วยนะคะ โอ้ยพูดมากก็ไม่ได้พี่น้องจ๋าไอคอแห้งนะคะ มาตามกันต่อนะคะกับ แนวทางของวันที่ 8 อันนี้คือฮานอยสูตรมันรวมนะคะ ชุดที่เป็นตารางเนาะ มาดู ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดจับคู่นะ มาดูกันนะคะ ตารางตัวเด่น ตารางตัวเด่นให้ไปที่7 2 5 นะคะ 4 0 3 นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับท่านที่อยากได้ ตัวที่แอดคัดให้นะคะแต่แอดไม่ได้ลง บ้านแดงนะแอดลงช่องทางนี้นะคะพี่ๆจ๋าฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดอีกหนึ่งช่องทางเนาะแต่ว่าแอดจะลงแค่ story นะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูของ เมื่อวานก็มาในรอบเฉพาะกิจเหมือนกันนะคะ อันนี้ของเมื่อวาน ตารางก็มาทั้ง3ตัวเหมือนกันนะคะให้เด่นไปแบบนี้แล้วก็จับคู่ให้4คู่นะคะแอดจะให้แบบนี้นะของวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแอดลงให้เนาะ จะลงประมาณบ่าย 2 บ่าย 3นะคะสำหรับชุด4ตัวนะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะคะถ้าใครทำแบบเหมือนกันนะคะทางบ้านฟ้าเนาะก็เป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยนะหรือทักบอกแอดหลังบ้านก็ได้นะคะจะได้ไปเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ มาตามต่อกันที่ฮานอยของเรานะคะตัวเด่น เด่น 7แล้วก็เด่น2นะคะ เด่น7แล้วก็เด่น2สำหรับ7นั้นแอดให้ไปที่70 73 74 75ไม่แน่นะมาแล้วมาอีกได้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับ2 2 3ก็เช่นกัน คำนวณตัวเดิมก็ได้ตัวเดิมก็ให้ไปตัวเดิมนะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาดูนะคะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางแล้วกันนะคะชุดการแอดให้ไปที่05เด้อ04 15 54วันนี้เด่นมาทั้ง3ตัวเลยทั้ง7ทั้ง2ทั้ง5นะคะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่แอดเน้นใน ชุดนี้นะคะแต่ว่าสายเบิ้ลนะถ้าชอบก็ตามนะ44นะคะสำหรับแนวทางของสายเบิ้ล ตัวที่แอดเน้นสำหรับเด่น7เน้นไปที่73นะคะ73 74แล้วก็23 25เดี๋ยวนะ25 29นะคะ23ถ้าใครจะตามนะตัวเดิมเผื่อมาแล้วมาอีกได้นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้าง05 04นะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าลุ้น4หน่อยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลย แอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ